สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate อ่ะมาตั้งแต่วันศุกร์เลยนะก็จะเป็นเพิ่ม rate Ranger นะครับส่วนเพิ่ม rate เกียร์นะครับอ่ะเกียร์ที่คนอยากให้จับคู่กันนะก็น่าจะเป็นอ่าช่องกลางนะครับห่วงยางเป็ดอ่าน่าจะห่วงยางเป็ดนะแล้วก็แว่นชิ้นใหม่นะเพราะว่า Ranger ตัวใหม่นะครับถือว่าเหมือนจะ buff ขึ้นมานะเออเกมน่าจะอยากขายนะครับ อ่ะส่วน login นะครับอ่ะ login ของผม pop-up มันไม่เด้งขึ้นมาหรือว่ายังไงนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหารูปนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าผม cap เอาไว้หรือเปล่านะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยเข้าเกมมาเนี่ยอ่ามันมี pop-up นะครับแจก ตั๋วกาชาห้าใบนะครับซึ่งไปดูในประกาศนะครับ อ่า อันนี้อ่ะอีเวนต์ login surprise นะครับซึ่งของบางคนเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นอีเวนต์ login สุ่มมอบนะคือจริงๆเขาเกมตั้งแต่สี่ทุ่มของเมื่อวานเนี่ยจนถึงวันนี้นะวันที่ห้านะครับก่อนสี่ทุ่มมันต้องได้ตั๋วกาชาห้าใบใช่ไหมคืออย่างน้อยๆเนี่ยมันจะต้องเข้ามาอยู่ในคลังนะปรากฏว่าไม่มีครับคือตอนนี้สอบถามทีมงานอยู่กำลังคุยกันอยู่นะเพราะว่าของผมทุก ไอ ดี เลยนะครับสิบ ไอ ดี นะ ไอ ดี ลึกลับ ไอ ดี ขโมยแฟนผมไม่ได้ซัก ไอ ดี นะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยของบางคนก็เขียนว่าสุ่มมอบจริงๆไม่ใช่สุ่มมอบไม่ใช่สุ่มแจกนะเป็นกิจกรรมที่แจกยกเซิร์ฟนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดปัญหา bug อะไรนะครับของ ไอ ดี ไทยนะของใครที่เป็น ไอ ดี ไทยเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เกินครึ่งนะครับ ไอ ดี ไทยคือไม่ได้ตอนนี้นะเบื้องต้นนะครับถล่มแจ้งตัวเกมกันไปก่อนนะทีมงานบอกว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นะถล่มแจ้งตัวเกมไปก่อนอ่ะเดี๋ยวคงจะมีการแจกชดเชยในภายหลังนะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะยังไงครับเพราะของผมเนี่ยไม่ได้ทุก ไอ ดี อ่ะฉะนั้นใจเย็นก่อนตั๋วกันห้าใบสำคัญนะเพราะว่าอ่ามันอาจจะเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเก่งได้เดี๋ยวจะเก็บสะสมไปเปิดเดือนหน้าได้นะครับ ตู้กาชานะเพิ่ม rate Ranger เพิ่ม rate เกียร์จัดแพ็คต่างๆครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีแล้วนะฉะนั้นปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนนะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะในเกม Ranger นะครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android ครับแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับ Ruby นะก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับถ้าไม่เกี่ยว Android จะกดรับได้เลยนะครับอาจารย์นี้นะครับมีรับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้าเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะเรื่องตัวกาชานะเบื้องต้นแจ้งตัวเกมนะครับก็ตามนี้ครับเข้าไปที่ประกาศอ่าช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ติดต่อเรานะครับอ่าแล้วก็ติดต่อเราอีกทีหนึ่งนะอ่าจากนั้นก็กดสอบถามเข้าไปนะครับก็กรอกข้อมูลนะคืออย่างที่บอกครับมันสามารถที่จะแจ้งได้ทุกเรื่องในเกมนะครับแจ้งรายละเอียดให้เรียบร้อยนะวันเวลานู่นนี่นั่นนะครับอ่าเจอปงเจอโปรนะครับดู replay ไม่ได้นู่นนี่นั่นก็สามารถแจ้งตัวเกมไปได้ทั้งหมดนะจะเสนอแนะอะไรเนี่ยก็เลือกหัวข้อไม่ต้องกลัวนะครับยังไงข้อมูลไปถึงแน่นอนนะแต่พยายามเลือกหัวข้อที่มันรู้สึกว่าใกล้เคียงมากที่สุดไม่ใช่ว่าแบบพี่ผมไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วก็ไม่เลือกเลยนะคือเลือกให้มันใกล้เคียงแค่นั้นพอข้อมูลไปถึงนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าการแจ้งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเขามีข้อจำกัดในการตอบคำถามฉะนั้นเนี่ยตอบคำถามเนี่ยจะไม่ใช่แบบคนมานั่งตอบอ่าตอบตรงๆเป๊ะๆนะมันก็เป็น auto message นะครับคือเบื้องต้นข้อมูลจะต้องรวบรวมแล้วก็ส่งไปทางญี่ปุ่นนะครับฉะนั้นเนี่ยบางทีถามบางเรื่องแล้วก็ตอบอะไรก็ไม่รู้นะก็ให้เข้าใจนิดนึงว่า เป็นระบบ auto message อ่านะก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดเกียร์กันนะครับ เดี๋ยวดูตู้นิดนึงนะเหมือนตู้อ่าแว่นนะครับกับ อ่าเดี๋ยวผมกดรับก่อนผมอยากได้ตัวบาร์บีคิว เอ็น เอฟ ที นะเพิ่งรีวิวของทางบ้านไปนะครับคือ Ranger ใช้ดีเหลือเกินครับก็ลุ้นว่าจะมาออกสัก ไอ ดี หนึ่งไหมลุ้นมาตลอดครับคืออย่างที่บอกเปอร์เซ็นต์มันต่ำมากนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตีไปต่ำๆเลยนะจริงๆต่ำได้มากกว่านี้อีกถ้าจำนวน ไอ ดี มีเยอะกว่านี้นะครับ อ่ะตู้กาชานะเป็นมูลกับตัว อ่ากันบินนะครับ อ่าตัวกันบินนะตัวนี้เป็นตัวกันบินนะ อ่าตัวชิชินั่นเองนะครับ โอ้โหนี่มาเป็นตู้นี้จริงๆครับอ่ะเปิด เปิดกันครับ คือแนะนำก่อนนะ ต้องบริหารดีๆนะรูบี้ตัวกาชานะในกรณีที่เราไม่ใช่ใส่เติมหรือเติมเล็กน้อยนะครับ ของผมนี่คือน่าจะโดนล่อหลอกแหละนะ <laughs> โดนการตลาดเป็นทาสการตลาดไปแล้วครับคือตู้เนี้ยเป็นตู้ที่ผมอยากได้มากๆคือแว่นเนี่ยอยากได้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ามีมูลนะครับอ่านะครับหรือว่าจะใช้เอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำก็ได้นะเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนะคือมันก็สามารถที่จะ ช่วยนะครับให้ยกลอยได้นานขึ้นนะครับเนี่ยแว่นนะอยากได้แว่นนะแม่งออกแว่นจริงๆคือตลอดเลยผมเชื่อว่าทุกคนเปิดนะจะต้องออกแว่นนะเออเดี๋ยวมันแว่นห้าดาวนะครับ หน้าโบกสักทีจริงๆ เออเกียร์ก็ล้นคลังตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องของเกียร์มากๆนะของ Ranger เนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหานะ Ranger ผมไม่ค่อยล้นคลังเท่าไหร่เพราะว่าเปิดไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าเกียร์เนี่ยพวกเกียร์ย่อยๆอ่ะมันเยอะนะครับแล้วก็พวกเกียร์เก่าๆนะครับหรือเกียร์ฟรีเนี่ยผมจะสะสมเกียร์ที่มันมีค่าสูงๆนะครับมันก็เลยทำให้คลังล้นนะโอ้โหออกแว่นอีกแล้ว กวนไปจริงๆครับ อ่ะสงสัยดูทรงละ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะส่วนมูนรีวิวพร้อมแว่นนะมีคนส่งเข้ามาหลายคนนะอากาศของคุณนะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวว่างแล้วจะคัดรีวิวนะครับอ่านะเพราะว่าเหลือแค่รีวิวตัวมูนกับเกียร์แว่นครับว่ายกนานขึ้นมันจะเป็นยังไงนะอ่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใช้มูนครับแล้วก็ผมปรับทีมนะไม่ใช้ตัวกันบินเหมือนเดิมคือไม่อยากเสียตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งไปนะมาเกมป้องกันก็เหมือนกันนะ อ่านะครับซึ่งพอนำไปเล่นปุ๊บเนี่ยก็ไปเน้นเป็นทางป่วนมาแล้วกันนะ อ่านะครับซึ่งก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ อ่าตั้งรับชนะแพ้นะครับเล่นเองก็ปะปนกันไปนะ อ่ะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับคือผมก็ยังตาบี้ตาบันใช้ไปก่อน ของไอดีหลักเนี่ยเอาตรงๆนะผมรู้สึกว่า แต่คราวนี้มันก็พูดลำบากนะเพราะว่าไอดีหลักของผมช่วงหลังๆน่ะมันเป็นช่วงขาขึ้นนะครับขาขึ้นไปก่ายหน้าผากนะเพราะว่าคือทีมมันไม่ค่อยได้พัฒนาอะไรเลยนะครับยังใช้ Ranger ตัวเดิมๆอยู่นะครับส่วนเกียร์ก็เกียร์ตามเดิมนะผมมีเกียร์แค่ไหนคือมันก็เปิดได้อยู่แค่นั้นนะครับ อ่านะตอนนี้คือพยายามใช้อยู่นะเพราะว่าเหมือนตัวมูลเนี่ยเอ่อมันจะ buff นะครับอ่านะมันก็จะเหมือนจะยกลอยตัวที่มันอยู่ไกลมากขึ้นนะครับ อ่าเหมือนจะมีอาการข้ามนิดๆไหมนะครับนี่เนี่ยมันจะมีจังหวะแบบนี้นะ เนี่ยครับมันจะมีจังหวะที่ นี่นี่เห็นเลยนะครับมันจะมีจังหวะที่แบบว่าถ้าสมมติว่าศัตรูยืนกองกองรวมอยู่ด้วยกันที่หน้าป้อมนะ อ่านะครับมันจะ อ่ายกลอยนะครับ ทั้งฝูงอ่ะเรียกได้ว่ายกได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะซึ่งยกไปแล้วนะก็อย่างที่เห็นนะครับว่า damage มันไม่ได้ครับคือผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมติแบบอนาคตมีตัว damage ที่มันตึงมากกว่านี้เนี่ยน่าจะมีผลได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าน่าจะมีผลอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้ครับว่า collabo สิงหาเนี่ยจะเอามาใส่ใน skill อีกไหมเอออันนี้ไม่รู้นะคือดูแล้วว่ามันก็ยังไม่ค่อยใช้ประโยชน์ได้เยอะนะผมไปใช้ประโยชน์ในโหมดอื่นๆเรียกได้ว่าเห็นผลเลยอ่าใช้คำว่าเห็นผลได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยผมถึงบอกนะว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่าใช้แล้วมันดีหรือไม่ดีนะเพราะว่าคือ ไอ ดี ผมมันไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยอ่ะ คือตอนนี้คือเรียกได้ว่าถ้าจะเล่น Master สองเนี่ยต้องเล่นเยอะหน่อยนะครับ อ่าแต่ว่าสามารถที่จะจบ Master สามได้สบายๆอยู่นะครับ อ่าเพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะ <laughs> แต่ละลีกนะครับไปเกาะไปปลายลีกก็ได้อยู่ครับคือด้วยเกมตั้งรับของผมเนี่ย combo หยุดห้านะครับอ่าตัว damage เก้าดาว max นะครับก็มีทั้งเมกุมินนะครับแล้วก็บาวร็อกเออมันก็ยังเลยก็ยังยังช่วยแบกทีมคือเอาตรงๆอ่ะไอตัวพวกนี้มันแบกทีมอยู่นะผมถึงเน้นย้ำนะครับว่าอ่าวันนี้รีวิวแกะไปเราไปดูคลิปแล้วกันนะคือสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่น ใหม่ๆนะครับหรือจะเล่นแบบเล่นนานแล้วแต่ยังนานแบบว่าแค่ไม่กี่เดือนนะคือยังต้องใช้ประสบการณ์ในเกมค่อนข้างจะเยอะอยู่นะว่าแบบเอ้ยเราจะเลือกหยิบจับ Ranger ตัวไหนมาใช้งานดีนะครับหรือว่าจะเลือกปั้นตัวไหนนะครับพยายามนั่งทับมือไว้ก่อนคือเบื้องต้นเนี่ย ถ้าสมมติว่า Ranger นะครับไม่ใช่ตัว meta ที่แบบโอ้โหตำนานมาถึงก็ใช้กันเต็มเลยครับเกมเล่นเองเกมตั้งรับนะอ่าเราอาจจะต้องแบบตัดสินใจสักนิดหนึ่งนะครับว่าแบบเอ้ย ต้องรีบไหมอ่าตัวแบบนี้ทีมต้องการไหมเราจะเอาตัวเนี้ยไปใช้ทำอะไร เอ่อยกบากิ เหมือนตำแหน่งเนี่ยดูนะคือมันจะเป็นตำแหน่งการยกที่ค่อนข้างจะลึกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคือมันจะมีบางจังหวะที่เป็นแบบนี้นะคือไม่ใช่มาถึงก็ยกพรวดเลยทั้งกลุ่มนะครับแต่ดูนะครับว่าเมื่อนะครับเราปล่อยตัวออกมาได้เยอะนะครับนี่แล้วก็เหมือนมันมีตำแหน่งการข้ามแบบจริงจังอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าผมก็เลยเนี่ย ตะบี้ตะบันใช้ไปก่อนครับคือ มันดีไม่เท่า stun น่ะเอาตรงๆนะมันดีไม่เท่า stun นะครับตรงที่ว่าอ่า stun เนี่ยภาคพื้นเราก็จะทำ damage ได้อยู่นะแต่พอยกขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น damage จากตัวมูลอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งถามว่าได้ผลไหมเนี่ยดูนะเมื่อกี้เป็นเจมม่วงตายเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติเป็นธาตุตรงข้ามเนี่ยผมว่าน่าจะตายได้เลย อ่าอันนี้ผมปรับไม่ใส่อัปเกรดธาตุแล้วนะผมเอาอัปเกรดธาตุออกนะเปลี่ยนเป็นรถแร่นะก็คือใช้ตามสภาพปกติดีกว่านะครับเนื่องจากว่าตัว Ranger เนี่ย อ่ามันยังไม่ใช่ตัว damage ตัวตึงสักเท่าไหร่ อ่านะอันนี้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูกันนะครับตัวสล็อตฝั่งตรงข้ามเป็นธาตุมืดนะโดนยกน่าจะตายทันทีไม่น่าจะรอดนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะ อ่าสล็อตครับ เดินมาหน่อยนี่ยกไปแล้วเป็นไง อ้าวทำไมวะเนี่ยสล็อตมันตายตายโอเคแตกตายพอดีครับนานหน่อยครับนานหน่อยแต่สอยร่วงแน่นะครับคือมันควรจะต้องตายนะเพราะว่าเป็นธาตุตรงกันข้ามครับ damage มันจะโดนอ่าอย่างร้ายแรงนะส่วนตัวอื่นๆนะที่โดนยกลอยขึ้นไปเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันจะโดน damage พิษนะครับอ่าจนครบเลยนะครับก็เลือดช่วยได้แต่ว่าช่วยได้แค่ชั่วคราวไม่เหมือนฮิวเลือดแต่ฮิวเลือดน่ะมันโดนห้ามฮิวต่อเนื่องนะเราก็จะสังเกตได้ว่าตัวที่ยกลอยขึ้นไปเนี่ยพอลงมาปุ๊บถ้าไม่ได้รับ buff เนี่ยโดนภาคพื้นยิงอีกทีสองทีก็คือตายเหมือนกันนะ อ่าผมก็เลยมองว่าอ่ะใช้มุมนี้ไปก็ได้ครับในเมื่อตัวกันบินเนี่ยบางทีเราอาจจะใช้ประโยชน์ได้ไม่ชัดเจนมากนักเนื่องจากว่าแบบกันบินนะ อ่าเราอาจจะยังไม่มีตัวดีๆครับหรือว่าตัวดีๆมันอาจจะเป็นแสงมืดนะแล้วแบบไม่อยากจะเปลืองกบอ่านะอยากจะแบบว่าเอาไปเลือกปั้นครับตัวอ่าแสงมืดที่มันเป็นตัว โหดๆพื้นฐานนะเอาจริง อ่าไม่ว่าจะเป็นอนุบิสนะครับนาฬิกาปู่นะครับอ่าแซลลี่พิชเชอร์นะครับอ่ายมมาทูตอ่าตัวพวกนี้มันยังใช้ดีกันอยู่หมดนะผมถึงบอกว่าถ้าจะเอาปั้นทีมโหดจริงๆจังๆนะไปปั้นตัวพวกนี้ อ่าหวังผลได้ดีกว่าครับ แล้วก็ตัวเสริมก็ ก็ตามนี้ ใครเห็นประโยชน์ก็ใช้นะ โดยความที่ว่าเดือนหน้ามันก็ collabo นะครับผมก็จะเอาแนะนำตรงๆอ่ะว่าแบบอ่ะก็เก็บไปเปิด collabo ดีกว่านะ อ่าเอาตรงๆนะทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับคือแปดดาวอาวุธโดนแน่นอนนะครับรอบ collabo นะส่วนเจ็ดดาวเนี่ยจะเป็นอ่าป้องกันนะครับ อ่าเจ็ดดาวจะเป็นป้องกันนะครับซึ่งก็จะเลือกอัปเกรดธาตุได้นะมาดูครับว่าสังเกตว่าลงมาเนี่ยก็สามารถโดนสอยตายต่อได้เลยนะหรือไม่ก็ยกแล้วยกอีกไปนะครับ อ่ายกแล้วยกอีกลงมาเป็นยังไง อ่าตายบ้างไม่ตายบ้างครับตามสภาพครับ แต่เมื่อ ปล่อยออกมาเยอะๆนะ อ่านี่นะหยุดห้านะยังเถื่อนอยู่นะครับ คือตอนนี้เอาตรงนะบั๊กในเกมเยอะมากจริงๆจนตอนนี้มาเริ่มสับสนไปหมดแล้วนะครับว่าอ่าอะไรปกติอะไรไม่ปกตินะต้องวิเคราะห์ไปตามหน้างานนะครับคือบางทีมันเจออะไรแปลกๆแบบเยอะมากนะ ก็ต้องรอดูสักพักนะครับคือเกมน่าจะ อ่าอัปเดตปรับปรุงอะไรอยู่มันก็จะส่งผลต่อหน้างานแบบนี้แหละ อ่านี่นะ ตี ซ่อนเลนอ่ะซ่อนเลนนะ ก็ตามนั้นนะครับซ่อนเลนเนี่ย บางคนบอกว่าทำไมเราไม่ตีแพ้แล้วโดนหักเยอะ <laughs> ผมว่าก็ไม่ดีนะซ่อนเลนก็คือหักตามปกติไปแหละคือเขาเป็นโหมดที่ทำให้คะแนนเฟ้อ <laughs> ขึ้นมาอีกนะครับซึ่งคะแนนเฟ้อเนี่ย ผมบอกไปแล้วนะครับว่าไม่เขาไม่แก้นะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องแก้นะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วนะครับที่ ระบบ พี วี พี เข้ามานะครับ อ่าเนื่องจากว่าถ้าช่วงไหนนะครับที่ผู้เล่นเล่นกันเยอะนะเกมแจกขนลุงเยอะหรือว่ามีกิจกรรมอ่าแจกขนลุงนะครับ ผู้เล่นก็จะเล่นกันเยอะคะแนนก็จะเฟ้อครับ อ่าพอคะแนนเฟ้อปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับใครที่อยาก อ่าสู้ต่อเล่นต่ออ่านะครับอัพคะแนนนะครับเพิ่มลีกนะครับดันลีกนะก็ต้องหาขนลุงครับแน่นอนก็ต้องใช้ <laughs> รูบี้ซื้อนะใครได้ผลประโยชน์ล่ะก็ตัวเกมนะครับ อ่าก็ตัวเกมนั่นแหละ เขาก็เลยไม่มีเหตุผลที่จะแก้นะครับ คืออันนี้ผมว่าก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับที่อ่าบอทไม่ได้กากคือถ้าเกิดเกมให้บอทกากไปตลอดอ่ะคือตอนนี้คือบอทมันจะไม่ได้กากไปตลอดนะอ่ามันจะสุ่มๆไปนะครับอ่ะดูนะนี่สล็อตนะครับโดนยกไปปุ๊บก็ตายเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ยังเปิดไม่ได้ครับก็เล่นไปตามสภาพนะเออนะครับอ่ะเมื่อวานเมื่อวานผมอ่าไปเดินห้างนะครับก็เจอ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เข้ามาทักนะว่าแบบใช่พี่ TKrangers ไหมอ่ะก็ใจฟูนะจริงๆนะผมไปเดินห้างเนี่ยก็มี ตั้งแต่ทำช่องมาถึงปัจจุบันนะมีเข้ามาทักทั้งหมดหกคนอ่านะแต่ว่าครั้งนี้คือเขาบอกว่า อ่าเขาบอกว่าเนี่ยตามตั้งแต่ช่องเปิดใหม่ๆเลยอะแล้วเขาก็เอา ไอ ดี มาให้ดูจริงๆนะว่า ไอ ดี เขาเป็นป้าย ยู เจ็ดสิบกว่าแล้วอะคือเขาก็เล่นตั้งแต่แรกๆนะครับแล้วก็ติดตามช่องผมนะนี่กราบขอบคุณจริงนะ เอฟ ซี เข้ามาทักกันได้นะเออไม่ใช่จะเข้ามาตีเข้ามาต่อยนี่ต้องบอกก่อนนะจะได้เตรียมตัวนะเออนะอันนี้โอเคมาดีก็พูดคุยก็นั่งคุยกันนะครับจริงๆเกือบจะรับเข้ากิลแล้วเพียงแต่ว่าโควต้ากิลไม่มีนะครับอ่าจะฝากกิลพี่หมีบาวช่อง TKrangers อ่ากิล TKrangers ก็เต็มก็เต็มคือช่วงนี้คนแบบว่าอยากจะเข้ากิลคนไทยที่แบบว่ารวมกลุ่มรวมเล่นกันนะอ่าเพราะว่าส่วนใหญ่จะไปอยู่กิลต่างชาตินะครับคือกิลต่างชาติมันก็มีข้อดีข้อเสียนะคือถ้าสมมุติว่าเป็นกิลที่เขาเริ่มจะเอาจริงเอาจังอ่ะแน่นอนเขาจะต้องเตะคนไทยออกเป็นเป็นเป็นรายแรกๆนะครับอ่าหรืออาจจะอยู่กิลที่แบบว่าไม่ได้เล่นกันจริงจังอ่ะเล่นไปเรื่อยๆบางทีอ่าหัวหน้ากิลรองหัวหน้าก็ไม่ได้ส่งตี guild war อะไรประมาณนี้ก็อาจจะเสียโอกาสจะรับอ่าเหรียญตากิลอะไรประมาณนี้นะอ่าหลายคนก็แบบว่าอยากจะอยู่กิลไทยที่เล่นกันจริงจังนะครับก็หากลุ่มก่อนรวมกลุ่มรวมกลุ่มครับแล้วก็ลองพัฒนาทีมนะอ่าแล้วก็ทำตามกฎนะเพราะว่าทุกกิลก็จะต้องมีกฎในการเล่นนะเพราะว่า คืออย่างที่บอกเกมเปิดมาสิบปีเนี่ยเขาก็ยังจริงจังกันอยู่นะส่วนทางฝั่งของเกม Ranger เนี่ยเขาก็ยังพัฒนาต่อเนื่องอ่ะส่วนคนที่เข้ามาทักนะผมก็บอกข้อมูลลึกลับพิเศษไปอ่ะผมไม่บอกว่าเป็นไรนะแต่ก็บอกได้ไม่หมดแหละอ่ะอย่างที่บอกนะว่าอ่าข้อมูลก็จะบอกได้แค่ประมาณหนึ่งอ่าใครโชคดีนะเจอผมเข้ามาทักได้นะยิ่งถ้าเป็นช่วงที่มีอัปเดตอะไรแปลกๆเดี๋ยวอาจจะมีแบบ เป็นเป็นข้อมูลพิเศษแล้วกันนะสำหรับ เอฟ ซี นะครับอ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเย็นนี้อ่ะน่าจะ stream นะเดี๋ยววันศุกร์นะน่าจะประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนะไม่น่าเกินนี้เดี๋ยวคงจะ stream เข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็ส่องทีมดูเกียร์กันนะครับโอเคนะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะใครเปิดกาชาให้โชคดีนะครับตัวกาชายังไม่ได้แจ้งตัวเกมไปก่อนหรือไม่ก็ต้องรอดูเพราะว่ารอบนี้ไม่ได้กันเยอะมากน่าจะเกินครึ่งเซิร์ฟ ไอ ดี ไทยนะในส่วนของไม่ใช่ใช้คำว่าเซิร์ฟไม่ได้เพราะเป็นเกมเป็นเซิร์ฟเดียวนะอ่า ไอ ดี ไทยเกินครึ่งน่าจะไม่ได้นะคิดว่าน่าจะเป็น bug ในเกมอยู่นะครับหรือไม่ก็อาจจะลองเข้า ในส่วนของ ไลน์ Official นะครับมันจะมีกิจกรรมขึ้นมาลองกดลิงก์อันนั้นนะครับจากจาก ไลน์ Official เข้าเกมดูแล้วกันนะว่าแบบได้หรือไม่ได้ของผมนี่ยังไม่ได้นะอ่าเบื้องต้นก็แจ้งตัวเกมไปแล้วกันนะครับอ่ะใครมีทุนอยู่นะอยากจัด Ranger จัดเกมจัดแพ็คนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับอ่าเติมถูกนะครับเติมเกมมากกว่าห้าปีด้วยนะปลอดภัยนะครับอ่าเติมถูกมีแค่ iOS นะครับทางร้านมีบริการกดแพ็คนะสำหรับ Android ครับคือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby เนี่ย Android กดรับได้เลยครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บนะก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับเจ้านั้นเจ้านี้นะครับมีรับเติมเกมอื่นๆนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจ้น้ำการค้าครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับใครพร้อมอันนี้ไปจัดได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ